หน่อยดิพี่
มีอะไร
เผาแก้คำบนเหมือนไม่เป็นอ่ะพี่มาช่วยหน่อยดิ
อืมขึ้นไป
เฮ้ย
มึงสะดุ้งอะไรมึงเนี่ยไอ้เผา
ก็ผมกลัว
มึงกลัวกูเห็นนมมึงเหรอกูเห็นเจียวมึงมาแต่ อันเท่าเนี้ย
ภูแม่งทะลึ่งว่ะนี่มานี่ดิผมมีอะไรจะช่วย
อะไรวะ
คือเนี่ยผมเขียนคำผิดซ้ำๆกันเยอะมากเลยอะพี่ แล้วอยากแก้แบบทีเดียวให้มันแก้หมดเลยอะคือผมจำได้ว่ามันต้องแบบอะไรกดแทนอะไรสักอย่างอะผมว่าผมลืมไปแล้วพี่ทำได้ปะ
คำไหนวะ
คำเนี้ยพี่
อ๋อคำนี้นะ
ห่างๆหน่อยก็ได้
ทำไมวะ
มันใกล้ไปอะผมสยิว
อะไรมึงเนี่ย อ่ะพอมึงลากคำเสร็จแล้วใช่ไหมมึงกด Ctrl F แล้วก็ replace อ่ะแล้วมึงก็พิมพ์คำที่มึงจะแก้ลงไป
อ๋อขอบใจมากพี่
มีอะไรอีกปะเนี่ย
ไม่มีแล้ว
งั้นกูไปแล้วนะ